มามาสัมภาษณ์หน่อยเฮ้ยไปไหนล่ะไปไหนล่ะ
เอ้ยเอ้ย
ใจมันคือสติงไง
แล้วมันบอกใครหรือไง
ทุกอย่างพร้อมเสมอ
เฮ้ย
โอ้ยสติงช่วย
จะคุยกับพี่นะ มาโอ้โหดีดมากโอ้โหทรงนี้สติงชัวร์เร็ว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 ทำเวลา
พร้อมเสมอ
วับ วับ
พร้อมเสมอ
วับ ว้ายระวัง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sting Warrior ทรงนี้สติงชัวร์
ติ๊กชัวร์
ไม่ว่าคนทรงสติงของเราอยู่ที่ไหนเราจะไปบุกหาคุณถึงที่ผมจะตามหาเซียนตัวจริงในแต่ละอาชีพมามัดรวมกันลงสนามด้วย energy ดิดๆมันๆครับมาเชือดเฉือนกันด้วยพลังความเร็วและความเซีย
โอ้
น
แล้วต้องบอกเลยค่ะว่าเซียนในวันนี้ของเรานะคะสามารถทำตลาดแตกได้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมตลาดแตกอ่ะ
เพราะว่าคือถ้าเกิดเขาเดินมาปุ๊บสาวๆกรี๊ดเลยจ้า
คือเขามีชื่อเสียงเหรอ
เออ ไปยังไง ไปยังไง เราผ่านตรงนี้ไปดีกว่านะ คือต้องบอกว่าเซียนของเราในวันนี้อยากให้ทุกคนจับตา
เฮ้ยมันเป็นศึกแห่งอะไร
เป็นสไตล์ดีกว่า
มันเป็นศึกแห่งสไตล์
เป็นแบบสไตล์วันสไตล์พู
อ่าสไตล์การแต่งตัวหรือเปล่า
สไตล์การแต่งตัวใช่ค่ะเพราะวันนี้เซียนของเราก็คือพ่อค้าขายเสื้อผ้า
โอ้โห ไปพบกับเซียนครับผมพ่อค้าขายเสื้อผ้า มาโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่ใครใคร
เอ้ยเอ้ยใครเอ้ยโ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 อ้ย
เฮ้ย เฮ้ยดีดดีด
เฮ้ยคุณ
นี่แบ็ค
เฮ้ย
ใครครับใครครับ
แบ็คพิงลิซ่า
เอ้ยไป
อะไร เฮ้ย
โตโตเกียว
โตเกียว
โตเกียว
เจแปน
อ่ะ
เฮ้ยเอาเก่าดีกว่า
คุณคุณ คุณคุณเป็นเป็นผู้
เป็นผู้
พิธีกร
อ่าคุณต้องอยู่ก่อน
เออ โอเค
ครับผมอ่า
โอเคเซียนคนแรกชื่ออะไรครับ
เออ
ชื่อเอิร์ธครับ
ชื่อเอิร์ธขายอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ตึกแดงครับ
ตึกแดงนะ
ที่
ครับ
ชื่อร้านว่า
ชื่อ Dizzy Boy on the Earth ครับ มันแปลว่าคนมึนๆ
มึนๆ
อ๋อดิดิซี่อ่ะดิซี่อ่ะ
เออที่มันอยู่บนโลกอะไรเงี้ย
อ๋อ
นี่เอาเอาเชือกมามัดมือไว้หน่อยสิเนี่ย
เสื้อผมใส่ได้ทุกไซส์
อืม
เพราะผมอะใส่ได้ทุกตัว
เออ
คนต่อไปคนต่อไปชื่ออะไรครับ
มาวินครับ
มาวินจากร้าน
อารมณ์สโตร์ครับ
อารมณ์สโตร์
อารมณ์สโตอารมณ์แบบไหนอารมณ์แบบ
อารมณ์อินดี้พี่
อินดี้
อินดี้หน่อยเด็ก store ทำไมอะ
เสื้อผ้าอินดี้ เฮ้ยเด็กโตอินดี้
ถูกป่ะ เด็ก store
ใช่
เออ
เออมี
อย่ามาพูดแบบนั้นนะเดี๋ยวอารมณ์ไม่ดี
เออมีสโลแกนไหมขอสโลแกนหน่อยมา
เนื้อผ้านี่ผมไม่ค่อยถนัดแต่ถ้าเรื่องหมัดนี่ผมแบบใส่เต็มหนับเลย
เออ เฮ้ยเฮ้ยใส่เต็มหนัก
เขาเลี้ยงหมาหรือเปล่าครับเรื่องเรื่องหมัดไง
ทำไมอะ ผลหมัด
คนละหมัดหมัดอ๋อมันหลายมวยอ๋อหมัดมวยอยู่ในจิม
มวยเออเรามาคนสุดท้ายเลยสุดท้ายเลย
ผมผม ผม
เอาพูดไปยังอ่ะ
ยังเลย
เออเหรอ
เอาทำไมไม่พูดอะยืนตั้งนาน
คุณไม่บอกให้ผมพูด
อ๋อ
เออพูดก่อนพูดก่อน
ชื่ออะไรครับเซียนชื่ออะไรครับ
ชื่อฝ่ายฮะ
ชื่อไฟ
ไฟ
เลขห้าเลยพี่
เลข
ไฮ
แจ
ห้าเลย
ไฟไฮไฟ
พี่แจมาเลขห้าเลย
เลขเลขอะไรนะ
เลขห้า
โอ้โห
โอ้ย
แปลงแล้วแปลงแล้ว
แรงแล้ว
ไปสิบไหม
<laughs> มาจากร้านไหนฮะ
เออจากร้านจากร้าน
ร้านโซดาเวิลด์ครับ
So the World
โซดาเวิลด์
ต้องครับ
แปลว่าอะไรมีความหมายไหม
มันมาจากชื่อเพลงของเดวิดโบวี The Man Who Sold the World
ขายแถวไหนขายแถวไหน
แถวตลาดรถไฟครับ
ตลาดรถไฟ
ตลาดรถไฟ
ศรีนครินทร์
โอเค
โอ้ยขายดีไหมแถวนั้นตลาดรถไฟ
ขายเสื้อครับ
เหรอ
อ๋อไม่ได้ขายดี
ไม่ได้ขายดีครับขายเสื้อครับ
ทำไมครับ
เฮ้ยอย่ายุ่งกับเขา
ไม่กังวลไงขายตลาดรถไฟอ่ะ
ไม่ใช่คือชื่อว่าตลาดรถนัดรถไฟ
ก็นั่นแหละก็กังวลกับเขานิดนึง
ทำไมทำไม
มันมีรางไง โทษครับโทษโทษ
คนต่อไป
เขาต้อง
คนต่อไป
คนต่อไปคนต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวสโลแกนสโลแกน
โอเค
แกเหรอเสื้อวงผมเพียบเลยหาร้านไหนก็มีมีแต่โซลเวิลด์พี่
เออเซียนชื่ออะไรครับ
ชื่อภูมิครับ
เซียนภูมิ
ครับ
จากร้าน
ซากาอิวินเทจสโตร์ครับ
ร้านขายเกี่ยวกับอะไรเสื้อผ้าแนวไหน
วินเทจวินเทจปะ
ของวินเทจครับพวกแนว western พวกคาวบอย
เฮ้ยอันนี้ชัดชัดเลยชัดเลย
ชัดเจนครับ
ครับเรื่องวินเทจไม่ต้องพูดถึงแต่เรื่องใจถึงผมพึ่งได้ตลอดครับ
เย้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
สโลแกนไม่พูดถึงแต่ใจถึงแล้วเธอทดสอบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาละครับทุกคนครับก่อนที่เราจะเริ่มภารกิจนะครับผมมีเครื่องดื่มชูกำลังแบบใหม่ครับมีส่วนผสมของวิตามิน บี สิบสอง ทอรีนคาเฟอีนครับนี่เลยสติง Energy Drink
กินง่ายไม่ซ้ำใครดื่มก่อนเริ่มภารกิจกันเลยค่ะ
โอเคมา
ดี
พลังเป็นไงพลังมาเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย
กันแล้ว
มามาสัมภาษณ์หน่อยเฮ้ยไปไหนล่ะไปไหนล่ะ ดื่มแล้วเป็นไงบ้าง
สดชื่นดีดหวานเจี๊ยบ
โอ้โหสดชื่นซ่าไหม
ซ่ามาก
ซ่านะเป็นไงบ้างจ๊ะ
โอ้ยสตรอเบอรี่ด้วยนี่ผมแบบ
โอ้โหหอมไหม
หอมแบบกลิ่นตีขึ้นจมูกเลยพี่
โอ้โหชัดเจนมากเลยเป็นไงบ้างจ๊ะ
สดชื่น
นี่
สตรอเบอรี่
นี่
ต้องนี้เลยเครื่องดื่มสติงนี่ใช่ไหม
สติง เอ อเป็นไงบ้างครับ
สดชื่นครับหวานเจี๊ยบอร่อยเย็น
สดชื่นเออ ซ่าไหม
ซ่า
ซ่าหน่อยขอดูท่าซ่าหน่อยท่าเอาดึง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 เฮ้ยบ้าไปไปแล้วไปแล้วมาเฮ้ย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 เอาแล้วสเต็ปโอ้ยเอาแล้ว
สู้ๆไปจ้า
เอ้ยกระโดดนี่กระโดดอย่างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซียนเซียนล้มเซียนล้มเซียนล้มเซียนเซียนล้มเซียน
พี่มันสุดยอดจริงอ่ะ
สุดยอดมัน
เอาละตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วครับเราไปเล่นเกมดีกว่านะครับกับเกมแรกครับผม
ครับผม ตะลุยด่านซ่าท้าคน
ท้าคนทรงสติง
ด่านที่หนึ่งเกมตะลุยด่านซ่าท้าคนทรงสติง ผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่คนจะต้องแต่งตัวเป็นมาสคอตสติง แล้วทำภารกิจพิชิตทั้งสามฐานไปให้ได้ ฐานที่หนึ่งปีนข้ามกำแพงเชือก ฐานที่สองลอดธงสติง ฐานที่สามกระโดดข้ามรั้ว และในด่านนี้จะมีหนึ่งคนตกรอบกลับบ้าน
ตะลุยด่านซ่าท้าคนทรง
ตะลุยด่านซ่าท้าคนทรงสติงเอาล่ะนี่คือด่านแรกเลย
ใช่เลยค่ะพร้อมแล้วนะคะกับพ่อค้าขายเสื้อผ้าของเรา
นะฮะ มาพร้อมไม่พร้อมพร้อมเสียงมาเสียงมา ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่ม มา มาโอ้โหดีดมาก โอ้ดีดมากโอ้โหทรงนี้สติงชัวร์
โอ้ยไปไป
โอ้โหระวังทรงนี้สติงชัวร์โอ้โหโอ้โห ไปทรงนี้สติงชัวร์โอ้โหโอ้โหเฮ้ยยังไงโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ภูมิเข้ามาเป็นคนแรกเลย
โอ้โหเร็วอ่ะเมื่อกี้คือทำไมมันเร็วขนาดนั้นน่ะ
คือสติงมันสีแดงอ่ะมันผสมกับเลือดผม
โอ้โห
พอคราวนี้มันมันรวมกันมันกลายเป็นสูบฉีดทำให้ผมแบบปี๊ด
โอ้โหมันเลยแบบเข้าเส้นชัยเลยคนแรกเลย
คนแรกเลย
ผมเร็วได้กว่านี้นะเดี๋ยวกลัวจะแบบงงกัน
โอ้โห ขิงซะแล้ว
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 ขอให้แบบว่าดูเป็นคนธรรมดาหน่อยไม่
คนที่
ดูเหนือมนุษย์เกินไป
คนที่สองล่ะใคร
เชิงก่อนครับเชิงเชิงเข้าคนสองก่อน
อ๋อคือก็ปล่อยเขาไปก่อน
เชิงก่อน
ไอเราก็นึกว่าเชิงคือใคร
แต่ผมว่าดีกักผมพร้อม
เออพร้อมเสมอเออ
พร้อมที่จะเอารางวัลชิ้นใหญ่ที่สุด
เออเออ
ผมพร้อมเสมอ
เออแล้วแล้วคือในใจมันคิดยังไงใน
ใจมันคือสติง
แล้วมันบอกใครหรือไง
ดื่มแล้วมันสดชื่น
แล้วมันเข้ามาแล้วยังไงต่อ
พร้อมเสมอ
ในใจผม
พร้อมเสมอ
เฮ้ยแล้วเป็นไงวะ
ทุกอย่างพร้อมเสมอ
อ๋อใครจะคุยกับพี่สิ
อ๋อโอเคพี่
เอออันนี้คนที่สองนะคนต่อไปคนที่สามคือจังหวะที่แว่นหลุดนี่มันยังไง
ผมใช้หลับตาแล้วใช้แบบสมาธิจิตในการมอง
เออ
ใช้หลับตา
คุณหรือเปล่าที่กิ้งอ่ะที่กิ้งตกลงมาจากตรงนั้น
ผมผมเป็นมันตีลังกาเฉย
ตีลังกา
อ๋อเขาจะส่งแบบ
เขา
เอ้ยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่า
รันดอฟอะ
back back อะไร
เออเมื่อกี้มันไปช้าตรงไหนอะ
ช้าตรงเชือกเลย
ตรงเชือกอะทำไมอะแต่เราดีดนะเมื่อกี้
ดีดีมันกิ้งเลยอะ
มันกิ้งอะกิ้งจนดีดอะโอ้โหแต่ไม่เป็นไรถึงจะตกรอบแบบนี้ energy ดีดๆมันๆแบบนี้โอ้โห วิ่งมาแบบนี้โปรโปรแบบนี้เรามีเครื่องดื่มครับสติง Energy Drink มอบให้ด้วยเลย
เอาไป boost
เอาไป boost energy กันต่อไป
ใช่เลยค่ะ
ตกรอบก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งเพื่อนๆไป
แล้วดูกันซิว่าใครจะเป็นผู้ชนะได้รับเงินรางวัลจากสติง ห้าพัน บาท
เย้
เดี๋ยวมาเจอกันในด่านที่สองที่มีชื่อว่า
ทรงตัวดีทรงนี้สติงชัวร์
ด่านที่สองทรงตัวดีทรงนี้สติงชัวร์ผู้แข่งขันทั้งสามคนจะต้องเดินทรงตัวบนไม้กระดานแคบๆพร้อมอุ้มขวดสติงยักษ์สูงสองเมตรจนถึงเส้นชัยใครทำเวลาได้ดีที่สุดสองคนแรกผ่านเข้าสู่รอบ final
วันนี้ไหนๆเป็นพ่อค้าเกี่ยวกับการขายเสื้อผ้า
เสื้อผ้า
การจะจับให้ใครเล่นก่อนมีกลยุทธ์อะไรครับคุณ
นี่ครับนี่
ให้เลือกกันคนละอัน
ก็ไม้แขวนเสื้อรู้จักกันอยู่แล้ว
อ่ะเอาไหนหยิบไปเลยครับ
เอางี้ชอบอันไหนหยิบอันนั้นครับมาหยิบเลย
หยิบเลยหยิบเลย
หยิบเลยครับ
มา
ไป
จับไม้แขวนเสื้อกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและก็มีความในแฝงอยู่นั่นเอง
ถูกต้อง ใครที่ cable tie เนี่ยสั้นที่สุดเล่นก่อน
อ้า
ยาวที่สุดเล่นสุดท้ายไหนขอดูหน่อยครับ
สั้นสุดอุ้ยสั้น
อ่ะเอิร์ธเล่นก่อนภูมิเล่นคนที่สองและไฟเล่นคนสุดท้ายครับผม
โอเค
พร้อมไหมพร้อม
พร้อมเสมอ
พร้อมไหมพร้อมถ้าพร้อมแล้วไปเลย เสียงมาเสียงมา
เสียงมา เสียงเชียร์เอิร์ธหน่อย
เออ มีอะไรอยากจะบอกกับคนที่เหลือไหมผู้เข้าแข่งขันเนี่ย
คือไม่ต้องแข่งแล้วผมได้แล้วแน่นอนรางวัลน่ะ
ไม่ต้องแข่งแล้วผมได้แล้วดีกว่าเออ
เออ
โอเคทำให้ดีทำให้ไวนะถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
โอเคเอิร์ธ ไปเลยวิ่ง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 โอ้โห
โอ้โหทรงนี้สติงชัวร์ ทรงนี้สติงชัวร์
นี่สติงชัวร์แล้วอุ้ยหยุดเวลาแป๊บเดียวโอ้โห
โอ้โห เร็วมากเร็วมาก
แค่คนแรกก็เร็วขนาดนี้แล้วโอ้โห
ครับผม โอ้โห
สองคนน่าเป็นห่วงแล้วนะเอิร์ธมีอะไรอยากจะบอกเขาไหมฮะ
ครับ
ผมก็เป็นห่วงเขาเหมือนกันว่ามันจะมาแซงผมได้ไง
เออ
คือเป็นห่วงเพื่อนว่าจะมาแซงความเร็วเขาได้ยังไง
ใช่เขาคงตามไม่ทัน
อันนี้วิ่งวิ่งแบบหนึ่งในสิบ
หนึ่งในสิบนี่ถ้าสมมุติแบบว่าใส่เต็ม
หนึ่งในสิบ
speed เลยมันจะเร็วขนาดไหน
พอพี่กดปุ๊บมันมันหมดเลยคือผมมาอยู่ตรงนี้เลยอะ
โอ้โหกดเวลาปุ๊บมาอยู่ตรงนี้ปั๊บเดี๋ยวไปดูกันว่าอีกสองคนที่เหลือเขาจะทำได้ไวกว่าหรือเปล่า
โอ้โห ไปพบกับคนที่สองภู
พูมาเล
มิ
ย
เสียงมา
มาถึงคนที่สองแล้วค่ะ
เซียนภูมิของเรานะครับผมนี่คือเซียนแห่งการขายเสื้อผ้า
นี่ดีดมากเลยนะ
โอ้โหมาตึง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 เออเออเออเอางี้มีอะไรอยากจะขิงเพื่อนหน่อยไหม
ยังไม่ทั้งเริ่มก็ยัง ตึงตึงตึง ตึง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 
อย่าเพิ่งกระพริบตานะครับ
อย่าพึ่งกระพริบตาทำไมอ่ะ
ตาทำไมอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมองไม่เห็นผมผมจะลงไปอยู่ข้างล่างแล้ว
โอ้โห
อุ้ย
เดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นนะมันไวมาก
มัน มันไวจนมองไปทันโอเค
เออถ้าพร้อมแล้วนะครับทำให้ไวทำให้เร็วนะครับ เริ่มครับไปทรงนี้สติงชัวร์ ทรงนี้สติงชัวร์โอ้ยโอ้โห
เป็นไงพี่เมื่อกี้กระพริบตาปะ
กระพริบ
แล้วผมหายไปเลยปะ
มันถึงเลยอะ
มันถึงเลย
เฮ้ยเมื่อกี้คือเหล็กไอ้เนี่ยนะคือมันแรงมากนะ
มองไม่ เออ มันแรง
ใช่ คือก่อนผมจะกิ้งอ่ะผมก็วิ่งมาก่อน
นั่นแน่เออที่ทำไมทิ้งทำไมโยก่อน
แล้วก่อนจะ แล้วก่อน แต่ทำเวลาได้เร็วเหมือนกันนะ
โอ้เดี๋ยวต้องลุ้นกันต้องลุ้นกัน
แต่ไม่รู้เออยังไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่แต่เป็นรุ่นกับคนที่สามของเราเล
ครับ มาเซียนไฟไป
ย เอ้ยเซียนไฟมาตัวจี๊ดตัวจี๊ด
เซียนคนที่สาม
อ่าคนนี้
เซียนไฟของเรา
พร้อมเสมอผมพร้อมเสมอพี่
มีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนสองคนก่อนหน้านี้ไหม
ไม่มีรอดูอย่างเดียว
พร้อมไหมวันนี้
พร้อมเสมอพี่ปาน
พร้อมชนะนะ
พร้อมใช่ใช่พี่ใช่ใช่พร้อมชนะดิพี่
พร้อมชนะ พร้อมชนะนะ
พร้อมชนะ
ใช่ครับพี่พร้อมชนะพี่
โอเคโอเคโอเค
โอเคถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับไปเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็วเร็วเฮ้ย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 โอ้ย
ถึงแล้วเหรอ
ผมว่านะเป็นเพราะสติงตัวเลยพี่
ทำไมอะ
ให้ผมดีดวิ่งขนาดนี้
โอ้โห
ไม่มีใครเอาเขาอยู่แล้วมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนไหม
รอดูเวลา
เอามามามาสรุปคะแนนกันไป
มาสรุปคะแนนกัน
เสียงมา
เอ
โอ้โห
อ ครบกันทั้งสามเซียนแบบนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะทำเวลาได้ไวที่สุ
มาครับ
ด
ลุ้นกันว่าแต่ละคนแต่ละเซียนจะทำเวลาไปได้เท่าไหร่ครับคนแรกครับเอิร์ธครับทำเวลาไปได้
โห เฉียดฉิวมากแต่ละคน
สามจุดหกห้า วินาทีครับ
โอ้โหเร็วมาก
โอ้โหเร็วเลยอ่ะ
ครับ
สามจุดหกห้า วิคนต่อไปครับ
คนที่สองคุณภูมิ
ภูมิครับทำเวลาไปได้
อุ้ย
สองจุดศูนย์สี่ วินาทีครับ
โอ้ยเร็วมาก
โอ้โหเร็วเร็วสุดๆคนสุดท้ายเซนไฟพร้อมเสมอ
เร็วมากคนสุดท้าย เออ เอาเสมอ
ยังไง เวลา สองจุดห้าสาม วินาทีครับ
โอ้ นั่นหมายความว่า เข้ารอบ
ผู้ที่เข้ารอบก็คือเซียนภูมิและเซียนไฟครับ
เซียนเอิร์ธไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจวันนี้มาทำเต็มที่มากโชว์พลัง
ครับ
energy ของเราเราก็มีของที่ระลึกจากสติงมอบให้ด้วย
นั่นก็คือ Sting Energy Drink มอบให้เลย
รับไปเล
เอาไป boost energy กันต่อไปครับผม
ย และแน่นอนที่สุดค่ะด่านที่สามจะไปตัดสินกันว่าหนึ่งในสองคนนี้ใครจะชนะในรอบ final
เย้
เกมที่สามดีซ่าเสื้อผ้าต้องเนียบผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนจะต้องหาเสื้อสีแดงจากกองเสื้อผ้ากองโตโดยหยิบใส่ถุงไปได้แค่ครั้งละหนึ่งตัวจากนั้นต้องวิ่งลอดราวผ้าเพื่อนำเสื้อมาใส่ไม้แขวนแล้วแขวนไว้ที่ราวเสื้อและต้องรีบวิ่งกลับไปหาเสื้อสีแดงจากกองผ้าให้ครบจำนวนห้าตัวใครทำเวลาได้ดีที่สุดเป็นฝ่ายชนะ
และนี่คือโฉมหน้าของผู้เข้ารอบ final
มาเสียงมา ด่าน final นี้มีชื่อเกมว่าดีดซ่าเสื้อผ้าต้องเนีย
เออ เนี่ย
บ
นี่คือด่านที่เราจะให้เข้ากับอาชีพที่พวกเขาถนัดและในฐานะที่เป็นพ่อค้าขายเสื้อผ้า
นี่ ถูกต้อง ครับ
คุณต้องมาวัดกันด้วยศักดิ์ศรี
นี่แหละ
ว่าใครจะคือแชมป์
พร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม
เออ ใครจะเล่นก่อนกัน
เป่ายิงฉุบเลย
อ่ะเป่ายิงฉุบเออเป่าเย
ยังยิงยังยาวเป่ากระเป๋ายิงจบ
เอาเยชุบเยชุบ
จบ
ชนะเล่นก่อนนะเพราะฉะนั้นพี่ภูมิเล่นก่อน
ชนะเล่นก่อนนะครับ มีอะไรจะบอกเขาหน่อยไหม
เออไหนๆก็อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้
เมื่อกี้ออกค้อนชนะผมก็น่าจะชนะเกมนี้แหละ
เอ้ย
เย้ยเอาอะเอาอะ
สู้ด้วยค้อน
โอเค
ไปลุ้นกันเลยว่าใครจะเป็นแชมป์ในเกมที่มีชื่อว่า
ดีซ่าเสื้อผ้าต้องเนียบ เซียนภูมิเริ่มก่อนเลยถ้าพร้อมแล้ว
เอามือจับราวไว้มือจับราวไว้
จับเราไว้เออถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับไปดี
ไปเลยเร็ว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 วิ่งเลยวิ่งเลยหยิบเสื้อผ้ามาสีแดงสีแดง
ดี เออ หนึ่งตัวหนึ่งตัว
สีแดงทีละตัววิ่งมา อ่ะหยิบมาเลยอ๋อเขาหาไว้ก่อนเป็นเทคนิคของเขา
เออเฮ้ยเยังไงเนี่ยยังไง
ไป หาไว้เลยหาไว้เลยหาไว้ก่อน โอ้ยไม่ใช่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 
เฮ้ยยังไงเร็ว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 ทำเวลาทำเวลา
มาเลย
ทีละตัวทีละตัว
เอ็นมาเอ็นมา
หงายมาเท่านั้นหงายมาเท่านั้นหงายมาเท่านั้นแขวนเลย เอ้ยแขวนเลยแขวนเลย
ไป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 โอ้ยเร็วมากเร็ว
ไปตัวที่สองไป
ไปหยิบไปหยิบมาตึงตึงตึง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยระวังระวัง เอ้ย
ไวมากแขวนมากมากเร็วมาก
อย่าลืมนะตามชื่อเกมดีซ่าเสื้อผ้าต้องเนียบ แบบนี้ไม่เรียบร้อยนะครับแบบนี้ไม่เรียบร้อย
ไปมาจัดได้ไปไปไป
เร็วโอเค มา มา ตรงนี้สติงชัวร์
ไปไปเร็ว
เออ
เร็ว
ดีมาต้องเนียบนะต้องเนียบนะ ต้องเนียบเท่านั้น
เออเสื้อผ้าต้องเนียบเอาตัวสุดท้ายแล้ว
มา
ในฐานะพ่อค้าขาย
วางเลยวางกระเป๋าเลย วางกระเป๋าเลย
วางทิ้งไป
และจัดเสื้อผ้าให้เนียบด้วย
แล้ว
ให้สวยแขวนให้โอ้ย ว้ายตายแล้ว มา
แขนนี้พับแขนนี้พับตัวนี้พับ
ให้สวยให้สวย โอเค ดีดซ่าเสื้อผ้าต้องเนียบ
ใช่ครับยังดีดอยู่ครับ
ยังดีดอยู่นะ
ครับ
ยังไหวนะ
ใช่ครับ
เออแต่เรามีเทคนิคนะเมื่อกี้
ใช่
เทคนิคของเราคืออะไร
เลือกผ้าก่อนครับจะได้
เลือกผ้าก่อน
จะได้
อ๋อจะได้ไม่เสียเวลา
งั้นไปตรวจงานกันหน่อยคุณ
ขอดูขอดูนิดนึงนะขอดูนิดนึง
เดี๋ยวมานี่ได้เลยครับตัวแรกเป็นไง
นี่ตัวแรกนะ
โอเค
ตัวที่สองนะตัวที่สอง ตัวที่สาม ได้ไหม โอเค ตัวที่สี่ เบี้ยวเบี้ยวหน่อยนึงแต่พอได้พอได้พอได้
สุดท้าย
สุดท้าย
อ่ะได้
ได้ฮะ
ครบห้าตัวทำเวลาไปได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาลุ้น
เดี๋ยวลุ้นกันที่เวลา
ใช่ค่ะ
คนต่อไปเลยเซียนไฟ
ไปมา
มา เฮ้ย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 โอ้โหแรงดียังไม่ตกครับแรงยังไม่ตก
พร้อมเสมอ
มีอะไรอยากจะบอกเขาไหม
รอดูเวลา
นี่ ทำให้เร็วทำให้ไวนะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมเสมอ รอดูเวลา สามสองหนึ่งเริ่มไปดีไป
ไปวิ่งไป
แน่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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แขวนแขวนเสื้อผ้าแขวนเสื้อผ้า
โอ้ยกลยุทธ์คนละอย่างกัน
เฮ้ยแขวนเสื้อผ้าไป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  ใส่ ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า
มาแล้วมาวืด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 
เออแขวนให้ดีให้เรียบร้อย
เฮ้ยเบาๆเนียบๆ
ให้เรียบร้อยให้เรียบร้อยไปไปไปหาดีๆหาดีๆระวังระวัง
ๆเจอไปเจอไป เจอแล้วเจอแล้ววิ่งมา
นี่เฮ้ยวับวับ วับ วับ เฮ้ยระวังให้เรียบร้อยให้เรียบร้อย
ให้มีรอยยิ้มพร้อมอยู่แล้วไป
เลือกดีๆไป
มาแล้วอุ้ย มาเลยสี่ตัวแล้วสี่ตัวแล้ว
เออแล้วระวังนะระวังระวัง เอ้ยเออ ดีเออเฮ้ยดี
ตัวสุดท้ายพร้อมเสมอ
สุดท้ายสุดท้ ยใช่หรือเปล่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใส่ถุง
แล้วพร้อมเสมอเอ้ย
ทรงนี้สติงชัวร์
พร้อมเสมอเอ้ยเบาๆพอแขวนปุ๊บยกมือปั๊บ
แขวนเลยดีดี
หล่อๆยกมือ
เรียบร้อยเรียบร้อยให้เรียบร้อยเอาให้เรียบร้อยนะโอเค
ไปค่ะ
หายยังดีดอยู่เปล่า
เฮ้ยแล้วยังเอ้ยเดี๋ยวจะอ้าวพอพอ
เฮ้ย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  แล้วพูดว่า นี่ พี่ขอเช็คเสื้อผ้าหน่อย ไม่ใช่ของเรานี่
มามาดูตรงนี้มาดู
ได้ครับ
มาดูมาดูตัวแรกนะ
ตรงนี้ ปุ๊บเนี้ยปั๊บ เนี้ยบได
เนียบตั้ง้แต่แรก
เนี้ยบตั้งแต่ใส่เอออยากจะรีด
รีดมา
เออ
มาพร้อมเสมอ
นี่
โอ้ยนี่ไอ้น้ำ
นี่เป๊ะมากตัวที่สองผ่านตัวที่สามผ่านตัวที่สี่
นี่ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย นี่
ผ่าน
เออ เรียบร้อยเลยอ่ะ
ตัวที่ห้า
นี่
เออเนียบทุกตัว
แล้วพูดว่า
พร้อมเสมอ
แล้วพูดว่า
เราดูเวลา
เอาโอเคมาสรุปคะแนน
อ่ะ เดี๋ยวเชิญพี่ภูมิมาเลยค่ะ
ก่อนจะมาดูเวลากัน
ค่ะ
ถามความรู้สึกหน่อย
อ่า
ว่ารู้สึกไงขอหนึ่งคำ
พร้อมเสมอ
ของเขาเออ
เออ
มีอะไรแบบอยากจะพูดไหม
รอดูเวลา
ของเขา
ของเขาเปิดไม่เหลือแล้วนะรอให้
เออมีอะไรอยากจะบอกไหม
ไม่นี่
ว่า
พูดว่า
รอดูเวลาชัยชนะเป็นของผม
นี
เฮ้ย่
โอเค
เอ
มา
อใครจะได้ทำได้เร็วกว่ากัน
มาครับคนแรกครับภูมิครับทำเวลาไปได้ สองนาทียี่สิบวินาทีครับ
โอ้ยเร็วมากเร็วมาก
โอ้โห คนต่อไปนะครับไฟครับทำเวลาไปได้ หนึ่งนาทีจุดสี่สิบเจ็ดวินาทีครับ
สี่สิบเจ็ดวินาที
โอ้โห
โอ้ย
และผู้ชนะของเราได้แก่เซียนไฟ
พร้อมเสมอ เซียนไฟไปเลยครับแชมป์ของพ่อค้าขายเสื้อผ้า
เย้
แน่นอนที่สุดนะคะผู้ชนะในวันนี้ก็รับเงินรางวัลจากสติงไปเลย ห้าพัน บา
เย
ท
้ และนี่ครับถ้วยรางวัลและขอมอบครับสติงนะครับสิบสองแพ็ค
เอาไปดื่ม boost energy กันเล
โอ้โห
ย
ยินดีด้วยนะครับผม
พี่ภูมิก็ไม่ต้องเสียใจไปวันนี้ทำเต็มที่มากนะคะเราก็มี Energy Drink มอบให้กลับบ้านไปด้วยค่ะ
เย้ ถ้าใครนะครับอยากมี energy ดีดๆมันๆแบบนี้นะครับแบบทรงนี้สติงชัวร์นะไปหาซื้อมาได้เลยนะครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับร้านค้าทั่วไปใกล้บ้านคุณนะครับและตอนนี้นะเขาปรับราคาใหม่ครับราคาเพียงสิบสามบาทเท่านั้นครับไปลองกันเยอะๆนะครับ
ใช่ค่ะและครั้งหน้านะคะเราจะไปเช็คคนส่งสติงกันที่ไหนห้ามพลาดเพราะพวกเราพร้อมเสมอ
นี่
กับรายการ Sting Warrior ตรงนี้สติง
สติงวอริเออร์ทรงนี้สติงชัวร์ ไงไงเออ
ดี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 มัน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 ดีดมีดีดมันมัน